ตับ ตับ
สาวเล่นนะกูเลย
ทำไมตัวนี้ไม่อยากตบมือกูได้ อะไรวะ อะไรวะ อะไรเนี่ยตับ ตับ ตับ
เอา
พี่น้อง พี่ใหญ่ยี่โกงห้ามเกินเขตเนี่ย มา หยุด ตบมือ ให้ตบมือไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โกงไม่ใช่โกง ไม่ใช่ไม่ใช่โกงไม่ใช่ตบมือคุณได้ อ่ะ ไม่ใช่ตบมือคุณได้อ่ะคุณอยู่นิ่งๆเลยไม่ใช่ตบมือเลย งา เขาจะเกี่ยว อย่าขี้โกงกัน
โอเคไอ้ที่ไม่อยากจะทำอันหนึ่งอันนิ้วมา
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอานิ้วมา
เนี่ย
อาการ ไอ้นี่ ไอ้คุณกัน ไอ้คุณกันไอ้คุณกัน
เอา
กัด กัดสิ กัดนิ้วไม่ได้ กัดนิ้วไม่ได้ เอา มากัดนิ้วไม่ได้ เอาปาก
อะไรเนี่ย
เอาปากไว้จะให้กัดนิ้วไม่ยาย นี่อาปากไว้จะให้กัดนิ้วไม่ยายอาปากให้
ไม่ ไม่ใช่กูมีเกมเสนอห้าม
อะ
ใครตีลูกบาศก์คือลูกบาศก์
มันไม่ใหญ่นี่แหละเสนอนี่นี่ทำอย่างนี้เนี่ย
นี่เอาแบบนี้
ไม่
มา
นะเอามาตรงกันแล้วก็ให้ให้โชกุนกัดนี่เห็นไหมไม่มีอะไรเลยอากาศ
มาไม่ยายไม่ยายมา อ่า
กัด
ไม่ยายไม่ยายกูมีคุณมีเกมให้เล่นคุณมีเกมให้เล่นไม่อยากไปก่อน เดี๋ยวเล่นดู
เกมอะไร
เกมยาย
เอ๊ะ
มาคือเกม คือเกม
เกมอะไร
คือเกมใครนี่คือฝั่งไม่ยายนี่คือฝั่งของคุณ
งัดคอกับมันนั่นที่บอกให้งัดคอกับมันเออ
เอ้า
เอาไม่ยังไม่เบมือแล้วยังไงอะ
เอ้า
มาเอา
จะทำมาไง
เอาไม่ยายกับกุลใครจะแข็งแรงกว่ากัน
ไอ้ไม่ยาย
เอา
ไม่ยาย
แขนกุลน่ะลอยเออ
มือคุณลอยแล้วไม่ยายไม่ยายไม่ยายอยากไปนิดนึง
อ่ะเหยียบไปนิดนึงอืมอืม
ไปนิดนึง เออ อ่ะ
ไงแขน
เอาไป
เอา
เจ้าของสั่นเนาะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาเอา ไม่ยายขี้โกงอ่ะมา
เอาพี่กองยังไง
เอา
มา นิ้วเดียว
เออ
ไม่
เอานิ้วเดียวกดเอานิ้วเดียวดันเออดันนิ้วเดียวเออ โอ้ยเอานิ้วก้อยเพิ่นน่ะสู่เพิ่นน่ะจะ <laughs> สู่ได้
อ่ะคุณยอมแพ้
เออ
ให้มา ให้ได้หัวเราะ
เอา
อะไร
ใครชนะหัวล้อเอาเป่ายิงฉุบใครชนะหัวล้อ
เลยให้แพ้ได้หัวเราะ
เออ
อ่า
โอ้ใครแพ้ให้หัวเราะอ่ะ
โอ้ส้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ลงช้า
เออไม่ใหญ่ลงช้า
ไม่ใช่ได้จิให้ลงช้าได้สักที
เออจะก็
มีกดแล้วให้ลงช้า
อ่ะเอาใหม่เป่ายิงฉุบ
ส้ม
ไม่ใช่ลงช้า
ก็จ้าทุกครั้งเลยแหละ
ไม่ใช่คุณชนะแล้วที่ยายแพ้ ไม่ใช่ยายอย่าขี้โกง พยายามขี้โกง